ท้ายแบนยักษ์เขียวนะครับ สีเป็นระบบ ทู เค แห้งช้านะครับไม่มีตำหนิ เล่มทะเบียนสำเนาบัตรเจ้าของรถนะครับภาษี ขาดเกิน ครับที่ร้านมีคนรับจ้างโอนตรวจนอกนะครับ ทำได้แน่นอนนะครับ ทำเกินหนึ่งพันคันละ ทำมาห้าปีแล้วครับเอกสารให้ลูกค้านะครับ ทั่วประเทศ โอเคเรามาดูของแต่งนะครับจานหน้าแบมโบ้ ทานตะวันนะครับสำเนาตัวเหมือนนะฮะ สี่ pot เลสซิ่ง แบมโบ้เช่นกันนะครับล้อหน้าสิบเจ็ด ข้างบนลอสซี่นะครับ ไม่ใสไม่ขึ้นนะครับ เสื้อหนึ่งแปดห้าคาบู Npro นะครับ เกียร์โยง dkt กระทุ้งหลังแบมโบ้แดงสำเนาเช่นกันนะครับ จานหลังหมุดนะครับจานหลังแต่ง ครับปั๊มหลังด้วง ครับล้อหลังสิบแปด ล้อคอมนะครับล้อหลัง ล้อหน้าอะไรก็ไม่รู้ ล้อหน้าสิบเจ็ดนะครับ สามสิบนาทีนะครับ ความร้อนห้าสิบกว่าองศา ครับ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ยักษ์เขียวมาแล้วจ้า ท่อเลนหนึ่งใบหม้อน้ำพรีเมียมแล้วนะครับ ออกฟังเสียงเครื่องกันก่อน สวิงงานพรีเมียมนะครับ เสียงเครื่องประมาณนี้นะครับ พอฮะเดี๋ยวพวกมา เงินเล็กน้อย ครับ ขอบคุณครับ รูปรอสักครู่